ค่างมากินแล้วครับ ค่างมากินแล้ว อ๋อ อ๋อ มีนกกาบินไป นั่น มีลูกน้อยตัวสีเหลืองทองเนี่ยครับ ข้างวัด อ๋อ มาเป็นฝูงเลยครับ มาเป็นฝูงเลยครับ เล่นนะครับ โอ้โห ตัวผู้ มาแล้ว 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 ออกกัน นกกาก็บินผ่านไปแล้ว โอ้โห ค่างหางยาวครับ มีที่นี่ที่เดียว แต่ว่าที่ไหนอีกก็ไม่รู้ มาดูเลยครับ มาดูเลยครับ ค่างหางยาวครับ นี่ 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 ลูกน้อยตรงเต็งไปแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้ ดู ดู ดูครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นั่น โอ้โห มีลูกหนึ่งตัว นั่น นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว ปุ๊บ โอ้โห โดดไปแล้ว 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 หายไปแล้ว โอ้ เข้าป่าไปแล้ว นู่นเป็นฝูงแล้วครับ เรียบร้อย ไปแล้ว หากินครับ หากินยอดมะกอก หากินใบไม้ ค่างหางยาว วัดเขาศาลา อตุลธนจาโรนะครับ ความสมบูรณ์ของป่านะครับ นี่ครับ ค่างนะครับ นี่ครับ นี่เจอชัดเจนนะครับ เรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค